ลงมือบัดนี้เลยครับ speed ที่หนึ่งครับ สวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อบ้านพาซ่อม งานซ่อมเครื่องใช้ภายในบ้านเป็นเรื่องง่ายๆคุณเองก็ทำได้นะครับ วันนี้พ่อบ้านพาซ่อมจะพาเพื่อนๆนะครับที่ยังไม่เคยมีพื้นฐานในเรื่องฝีมือการซ่อมนะครับซึ่งอาจจะอยากลงมือซ่อมพัดลมด้วยตัวเองนะครับวันนี้พ่อบ้านพาซ่อมก็จะพาเพื่อนๆมาซ่อมด้วยวิธีการง่ายๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่อาจจะพอมีพื้นฐานอยู่แล้วนะครับหรือเพื่อนช่างนะครับที่ รู้อยู่แล้วนะครับว่ามีวิธีการซ่อมอย่างไรนะครับก็สามารถเลื่อนผ่านคลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับพัดลมที่จะพาเพื่อนๆมาลงมือซ่อมวันนี้นะครับเป็นพัดลมยี่ห้อ hatari นะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับเพื่อนๆ ซึ่งจะต่อสายไฟเข้าสวิตช์นะครับ พ่อบ้านก็จะสอนด้วยวิธีการง่ายๆนะครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูตรงนี้ครับ นี่ครับจะมีสายไฟนะครับจุดต่ออยู่สี่เส้นนะครับเพื่อนๆนี่ครับ ให้เพื่อนๆแยกนะครับแยกสายไฟก่อนนะครับจะมีสองกลุ่มนะครับจะมีสองกลุ่มนะครับสายไฟเส้นแรกนะครับ จะเป็นสายไฟที่มาจากปลั๊กไฟนะครับตรงนี้นะครับ อันนี้คือจุดหนึ่งนะครับส่วนสายไฟกลุ่มที่สองนะครับก็คือสายไฟที่วิ่งเข้าขดลวดมอเตอร์นะครับซึ่งตรงนี้ก็คือต้องต่อเข้าสวิตช์อีกเหมือนกันนะครับ ซึ่งตรงนี้นะครับเป็นสายไฟในแต่ละ speed นะครับแต่ละเบอร์นะครับ พัดลม hatari ก็จะมีสีแบบนี้นะครับเบอร์หนึ่งก็จะต่อเส้นสีดำครับ เบอร์สองก็สีน้ำตาลเบอร์สามก็เป็นสีแดงนะครับ ในส่วนของสวิตช์ไฟที่เราจะเปลี่ยนนะครับเพื่อนๆ ก็จะเป็นสวิตช์ไฟนะครับแบบนี้นะครับเพื่อนๆแล้วเราจะรู้ได้ยังไงนะครับว่า ตรงไหนเป็นสายที่มาจากปลั๊กไฟนะครับ แล้วสายไหนที่จะต่อเข้าสวิตช์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามนะครับเพื่อนๆให้เพื่อนๆสังเกตนะครับตรงนี้นะครับ ให้เพื่อนๆสังเกตจุดต่อสายไฟทั้งสี่จุดนะครับเพื่อนๆจะมีหนึ่งจุดที่แตกต่างจากเพื่อนนะครับ ก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆสีจะแตกต่างเพื่อนเลยนะครับ ลักษณะแล้วก็สีจะแตกต่างเพื่อนเลย ซึ่งก็คือจะเป็นจุดที่สำหรับต่อ สายไฟที่มาจากปลั๊กไฟนะครับตรงนี้ สายไฟที่มาจากปลั๊กไฟนะครับจะต่อเข้าตรงนี้เลย จุดถัดมาก็จะเป็นสำหรับสายไฟ สวิตช์เบอร์หนึ่งนะครับก็จะเป็นสีดำนะครับเพื่อนๆนะครับ ต่อมาก็เป็นสวิตช์เบอร์สองนะครับเป็นสีน้ำตาลนะครับเป็นสายไฟสีน้ำตาลนะครับตรงนี้เป็นสวิตช์เบอร์สามนะครับเป็นสายไฟสีแดงนะครับ ในสวิตช์ บางรุ่นนะครับซึ่งเป็นสวิตช์ตัวสั้นนะครับก็จะทำจุดต่อสำหรับไฟที่มาจากปลั๊กไฟแยกต่างหากเลยครับเพื่อนๆก็จะอยู่คนละฝั่งเลยครับอันนี้เป็น สวิตช์เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามส่วนตัวนี้ก็จะเป็นจุดต่อสายไฟที่มาจากปลั๊กไฟนะครับก็จะแยกคนละฝั่งเลยครับเพื่อนๆดูง่ายเลยครับ เมื่อเรารู้จุดต่อสายไฟนะครับ ว่าสายไฟเส้นไหนต่อกับจุดไหนแล้วนะครับ เราก็ลงมือบัดกรีเลยครับ จุดแรกที่จะทำการบัดกรีนะครับ ก็เป็นสายไฟที่มาจากปลั๊กไฟนะครับ จุดที่สองก็เป็นสายไฟใน speed ที่หนึ่งนะครับ ก็คือสายไฟเส้นสีดำนะครับ บางไหมครับเพื่อนๆ โอเคครับ ต่อไปก็เป็นสายไฟ speed ที่สองนะครับ สายไฟเส้นสีน้ำตาลนะครับ เพื่อนๆที่บัดกรีเสร็จแล้วนะครับ ควรจะต้องดึงเพื่อเช็คว่า สายไฟนะครับ เราบัดกรีแน่นหนาดีหรือเปล่านะครับ โอเคนะครับ ต่อไปก็เป็น speed เบอร์สามครับ มือไม้อาจจะบังนิดหน่อยนะครับ เพื่อนๆก็ขออภัยด้วยนะครับ เพียงแต่เพื่อนๆก็ พอจะทราบสี ในการเชื่อมต่อแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ ย้ำอีกครั้งนะครับ เสร็จแล้วก็ดึงนะครับ เพื่อเช็คความแน่นหนานะครับ โอเคแน่นหนาดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็ประกอบตัวปุ่มกดนะครับ อันนี้เป็นปุ่มออฟนะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็น speed เบอร์หนึ่ง ปุ่ม speed เบอร์สองครับ ปุ่ม speed เบอร์สามครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ประกอบสวิตช์กลับคืนนะครับ ใส่น็อตยึดสองตัวนะครับ ใช้เคเบิลไทรัดสายไฟให้เรียบร้อยครับ ใช้กรรไกรตัดแต่งให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วปิดฝากลับคืนให้เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วพ่อบ้านจะทดสอบให้เพื่อนๆดูครับ สปีดที่หนึ่งครับ หมุนครับ สปีดที่สองก็หมุนครับ สปีดที่สามครับ โอเคครับ เพื่อนๆชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่องพ่อบ้านพาซ่อม แล้วก็อย่าลืมกดที่กระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาเพื่อนๆไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ